จะดูความเร็วนะ 2021 นะ เครื่อง 3,000 นะ นี่นะ ดึง6แล้ว ติดความเร็วนะ 100 สั่งจูน remap นะ ทะลุนะ180นะเกียร์6นะ ความเร็วทะลุนะ220บวกนะ test บน dyno นะไม่ต้องไปเสี่ยงบนถนนนะ เดิมๆติดล็อก180นะ เดี๋ยวไปดูแรงม้านะแรงม้าที่ได้นะ นี่นะแรงม้าที่ได้นะ170นะรถเดิมๆนะ แรงบิด473นะสีน้ำเงินนะ หลังจูนขึ้นมา230นะแรงบิดขึ้นมา623นะ สีแดงนะ ความแตกต่างเห็นได้ชัดเจนนะ